สวัสดีครับ สงครามอิสราเอลกับฮามาสเข้าสู่วันที่ แปดสิบสาม สภาพการก็ยังเป็นเหมือนเดิม ก็คืออิสราเอลเนี่ยโจมตีหนักจากทางอากาศและก็ทางภาคพื้น แน่นอนว่าฮามาสเนี่ยก็ตอบโต้บ้าง แอดมินพยายามอธิบายรูปการนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจคิดว่าอิสราเอลโจมตีข้างเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ ถ้าเราดูข่าวส่วนใหญ่จะพูดถึงแต่อิสราเอลนี่โจมตีกาซา อิสราเอลโจมตีค่ายผู้ลี้ภัย อิสราเอลโจมตีพลเรือน จริงๆแล้วฮามาสเนี่ยก็มีการโจมตีอิสราเอลในระหว่างนี้เช่นกันนะครับ แต่ว่าหลายคนนี่ไม่รู้ มาเรียกร้องให้อิสราเอลนี่หยุดโจมตีข้างเดียว มันเหมือนให้อิสราเอลนี่ตามใจฮามาสทุกอย่าง ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ หากมีการเสนอข้อเสนอในการพักรบใดๆ และบอกให้อิสราเอลนี่หยุดโจมตี แต่ว่าไม่บอกให้ฮามาสนี่หยุดโจมตีมันก็คุยกันยาก อย่างการแลกตัวประกันนะครับ อิสราเอลนี่ต้องแลกเยอะกว่ามาโดยตลอด เอาจริงมันเหมือนอิสราเอลไม่มีอำนาจในการต่อรอง กดดันอิสราเอลนี่อย่างเดียว นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่อิสราเอลไม่หยุดโจมตีก็เป็นไปได้ ถ้า ยู เอ็น เนี่ยประณามการกระทำของฮามาส กดดันให้ฮามาสนี่หยุดโจมตี แล้วก็ปล่อยตัวประกันบ้างแบบยุติธรรมนะครับบางทีอิสราเอลอาจจะยอมเจรจามากกว่านี้ อันนี้เป็นความรู้สึกของแอดมิน เพราะว่าไม่มีใครเนี่ยรับรองความปลอดภัยของอิสราเอลได้ อิสราเอลก็ต้องกวาดล้างฮามาส อันนี้ก็เพื่อรับรองความปลอดภัยของตัวเอง อันนี้มองในมุมของอิสราเอล แต่ถ้ามองในมุมของชาวบ้านปาเลสไตน์ ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบสูญเสียบาดเจ็บ โดยที่ไม่ได้เต็มใจรู้เห็นกับฮามาส อันนี้เราก็ต้องแยกแยะนะครับ เอาจริงแอดมินเนี่ยก็เห็นใจชาวปาเลสไตน์ แต่ว่าภาพที่ฮามาสเนี่ยบุกโจมตีอิสราเอลก่อน มันก็ยังฝังอยู่ในหัวนะครับ พยายามใช้ความเป็นมนุษย์ในการมองเรื่องนี้ พยายามใช้เหตุผลในการพิจารณา ก็วิเคราะห์สังเคราะห์ออกมาได้ว่าสัตว์โลกเนี่ยย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ ตอนนี้นอกจากอิสราเอลโจมตีกาซาแล้ว เขตเวสต์แบงก์ก็เริ่มมีความรุนแรงนี้เพิ่มขึ้น แอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เขตเวสต์แบงก์เนี่ยต่างจากกาซา ก็คือเขตเวสต์แบงก์จะมีคนอิสราเอลอยู่ปนกับชาวปาเลสไตน์ และตำรวจอิสราเอลมีหน้าที่ดูแลในเขตเวสต์แบงก์บางส่วนนี้อยู่แล้ว ไม่เหมือนกับฉนวนกาซานะครับ ที่มีคนปาเลสไตน์อาศัยอยู่เท่านั้น และคนอิสราเอลในเขตเวสต์แบงก์ก็เริ่มทะเลาะกับคนปาเลสไตน์ แน่นอนว่าถ้าหนักขึ้นเนี่ยอิสราเอลก็ส่งกำลังเข้าเวสต์แบงก์เพิ่มเติมแน่ แต่ว่าตอนนี้ความรุนแรงเนี่ยยังไม่มากนัก แต่ว่าเอาจริงนะครับ มีผู้เสียชีวิตในเขตเวสต์แบงก์นี่ไปแล้ว สามร้อย ราย อันนี้มันก็ไม่น้อยนะครับ ตอนนี้เหตุการณ์โดยรวมเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม ก็คืออิสราเอลก็ยังโจมตีต่อไป แม้ว่าจะมีแผนการเจรจาออกมาแล้วก็ตามนะครับ ตอนนี้ทาง ยู เอ็น เนี่ยก็กำลังดำเนินการเพื่อลงมติให้อิสราเอลหยุดโจมตีกาซาอีกครั้ง สิ่งที่ ยู เอ็น กังวลคือสหรัฐอเมริกาจะใช้สิทธิ์คัดค้านหรือว่าวีโต้นี่หรือไม่ ครั้งที่แล้วนี่สหรัฐอเมริกาคัดค้านนะครับ ครั้งนี้สหรัฐอเมริกาชัดเจนขึ้นว่าไม่เห็นด้วยกับการโจมตีกาซาแบบไม่เลือกแบบนี้ของอิสราเอล สหรัฐอเมริกาต้องการให้อิสราเอลจำกัดการโจมตีเฉพาะฮามาสนี่เท่านั้น แต่ว่าดูเหมือนอิสราเอลไม่ฟังเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องวัดใจกันแล้วล่ะครับ ถ้ามีการลงมติอีกครั้งเนี่ยต้องดูว่าสหรัฐอเมริกาจะวีโต้การหยุดโจมตีให้กับอิสราเอลนี้หรือไม่ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเองก็ถูกกดดันจากนานาชาตินะครับ แต่ว่าอิสราเอลประกาศล่วงหน้าไว้แล้วว่าต่อให้ ยู เอ็น เนี่ยมีมติอย่างไร อิสราเอลก็โจมตีกาซานี่ต่อไป จนกว่าจะกวาดล้างฮามาสได้ สงครามอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยก็ยังอีกนานนะครับ สิ่งที่หลายคนกลัวคือสงครามภูมิภาค แอดมินยังมองว่ามันยังไปไม่ถึงนี่ขนาดนั้น แล้วก็ได้แต่ลุ้นให้มีการเจรจาปล่อยตัวประกันที่เหลือนะครับ แล้วก็ทำได้แค่นั้น เพราะว่าครั้งนี้อิสราเอลเอาจริง จะเป็นอย่างไรเราต้องติดตามต่อไปนะครับ